อ่ะตัวสัญญาณ ตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ก็คือเวลาที่เรา เช็คสัญญาณนะครับ ในกรณีที่มีสัญญาณไฟตรงนี้มานะครับ เรา อยากรู้ว่าไอ้ตัว output ตัวนี้ออกหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องมาเช็คที่ ขาเด่นตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเราจะคำนวณวงจรนะครับ เราอยากรู้ว่าไฟตรงจุดนี้ คือไฟแต่ละจุดเนี่ยนะครับ มีค่า แรงดันไฟนะครับ ตรงนี้เป็น สามจุดสาม นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเท่าไร ตรงนี้เป็นเท่าไรนะครับ อันนี้เราก็ลองคำนวณดูนะครับ อย่างขาเกตตัวเนี้ย นะครับ ขาเกต อ่าเราก็ ใช้ สูตรนะครับ สูตรการคำนวณแรงดันนะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็น นะครับ ค่าดูเนี่ยตรงนี้นะครับ ก็คือค่าความต้านทานเนี่ยนะครับ R ตัวที่หนึ่ง กับ R ตัวที่สองเนี่ยนะครับ ก็คือ อาร์ สอง ตัวเนี้ย นะครับ อาร์ สอง ตัวเนี้ยนะครับ จะมีค่าความต้านทานเท่ากันนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย เค เท่ากัน เพราะฉะนั้น นะครับ ถ้าเป็น อาร์ หนึ่ง เนี่ย นะครับ เท่ากับตัว อาร์ สอง เนี่ยนะครับ เราสามารถจะใช้สูตรก็คือ วี ซี ซี หาร สอง ได้นะครับ ก็คือแรงดันนะครับ แรงดันที่ จ่ายเข้ามาก็คือ สิบเก้า โวลต์ นะครับ สิบเก้า โวลต์ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติ R ตัวที่หนึ่ง กับตัวที่สอง เท่ากันนะครับ แรงดันตัวนี้ก็จะกลายเป็นครึ่งหนึ่งของ แรงดันที่จ่ายเข้ามาก็คือ สิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แรงดันที่ขาเกตตรงนี้ก็จะวัดได้อยู่ที่ประมาณ เก้า เก้าจุดห้า โวลต์นะครับ คือในอันนี้เป็น หลัก การทางทฤษฎีนะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริงเนี่ยนะครับ แรงดันไฟมันจะไม่ได้เป๊ะเป๊ะทุกจุดนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเราต้อง เข้าใจว่าอย่าง เก้าจุดห้า นะครับ บางทีเราวัดแล้วอาจจะได้ เก้า หรือว่าได้ แปด ตรงนี้ก็ถือว่า ถือว่าโอเค ถือว่าถูกต้องนะครับ แต่ถ้าวัดแล้วไม่มีไฟเลยอย่างเงี้ยนะครับ หรือไฟออก หนึ่ง โวลต์หรือ สอง โวลต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นมันก็แสดงว่ามีปัญหาแล้ว นะครับ แต่ถ้าไฟออก แปด โวลต์ อ่า แปดจุดห้า หรือว่า เก้า โวลต์ อันนั้นก็คือ เอ่อ มันก็คือใกล้เคียงกับที่เราคำนวณนะครับ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับ แรงดันตกค่อมหรือว่าค่าความต้านทานต่างๆเนี่ยนะครับ มันมีเปอร์เซ็นต์ ความผิดพลาดอยู่แล้วนะครับ เราจะไม่ได้ เป๊ะทุกอย่างนะครับ แต่ว่ามันเป็นค่าใกล้เคียงนะครับ ค่าใกล้เคียง ดังนั้นนะครับ ถ้าตรงนี้เป็น สามจุดสาม โวลต์นะครับ ตรงนี้ สิบเก้า โวลต์นะครับ ก็คือไฟที่จ่ายเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็มาจากตำแหน่ง พี สาม ตำแหน่งเดียวกันเนี่ยนะครับ แล้วก็ผ่าน R ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ตัวที่สองมา เพราะฉะนั้นไฟตรงจุดนี้นะครับ ก็จะได้แรงดันประมาณ เก้าจุดห้า โวลต์ นะครับ แล้วก็ไฟที่ออกมาก็คือ ดี ซี in ตัวนี้ก็คือจะเป็นไฟ สิบเก้า โวลต์ นะครับ ก็คือไฟจากทางนี้ก็วิ่งออกมา แล้วตัวนี้ไปไหนนะครับ ดี ซี in ตัวนี้ไปไหนมันก็จะถูกจ่ายเข้ามาที่ขา ยี่สิบสี่ นะครับ ก็คือขานี้ นะครับ ขานี้ งั้นขาสัญญาณขานี้นะครับ ก็จะเป็นขาสัญญาณก็คือเป็นเอ่อเป็นไฟที่จะนำมาจ่าย ให้กับไอตัว เอ่อ ไอ ซี ชาร์จตัวนี้นะครับ ไอ ซี ชาร์จตัวนี้ นะครับ ก็คือเข้าที่ขา เอ่อ ดี ซี in นะครับ จากนั้นนะครับมันก็มีสัญญาณอีกหนึ่งตัว สัญญาณอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือสัญญาณจุดนี้นะครับ ก็จะถูกจ่ายเข้ามานะครับ จ่ายเข้ามาตัวนี้ นะครับ ก็มี R pull up ต่อไว้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ขา อี เอ็น นะครับ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งตัวนะครับ อีกอสัญญาณอีกหนึ่งตัวที่จ่ายเข้ามานะครับงั้นเราก็ลองเอ่อ เข้าไปดูนะครับในส่วนของตัวเอกสารหรือว่าตัว Data Sheet นะครับ ว่าขาสัญญาณเนี่ยนะครับ แต่ละขาเนี่ยทำทำงานทำหน้าที่อะไรนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ไอ เอส แอล หก สองห้าหนึ่ง นะครับ เราก็ เข้าไปค้นหานะครับ ก็คือไปดู Data Sheet นะครับ ไอ เอส แอล นะครับ หกสองห้าหนึ่ง ครับ อ่าแล้วก็โหลดมานะครับ ก็คือ อ่าคือโหลด Data Sheet มาดูนะครับ โหลด Data Sheet มาดู นะครับ อันนี้ก็คือ เขาก็จะอธิบายนะครับรายละเอียดเอาไว้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ อย่างเช่นตัว Battery Charger Controller นะครับ ก็คือเป็น ไอ ซี ชาร์จนะครับ ก็เบอร์ ไอ เอส แอล หกสองห้าหนึ่ง นะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับ เป็นคุณคุณสมบัตินะครับ แล้วก็ ดูในส่วนที่สำคัญสำคัญแล้วกันนะครับ อ่าอย่างเช่น input นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ input range voltage นะครับ ก็คือแรงดันไฟที่ จ่ายเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็คือ เจ็ด โวลต์ถึง ยี่สิบห้า โวลต์ นะครับ แล้วก็รองรับแบตเตอรี่ขนาด สอง เซลล์ สาม เซลล์ แล้วก็ สี่ เซลล์ นะครับ ที่เป็นแบตเตอรี่แพ็ค นะครับ อ่าแล้วก็แรงดันไฟนะครับ แบตเตอรี่สูงสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหกสี่ โวลต์นะครับ อันนี้ก็แรงดันชาร์จนะครับ มีระบบ thermal shutdown นะครับ ก็คือตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของอุณหภูมินะครับ แล้วก็ แอปพลิเคชันนะครับ อันนี้เป็นขาใช้งานนะครับ ขาที่ต่อใช้งาน เรามาดูรายละเอียดนะครับ รายละเอียดอ ของขานิดนึงนะครับ มาดูรายละเอียด นะครับ อย่างเมื่อกี้นะครับ ขาที่ ขาที่สำคัญนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้เป็น ดี ซี in นะครับ ไฟที่จ่ายเข้ามานะครับ เป็น ดี ซี in เขาก็จะมีรายละเอียดบอกไว้ว่า ดี ซี in นะครับ เป็น input internal นะครับ ห้า โวลต์ แอล ดี โอ เชื่อมต่ออยู่กับ เอ ซี adapter output นะครับ connect นะครับ C ceramic capacitor ดี ซี in นะครับ อันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดนะครับว่าไอตัวขาตัวนี้นะครับ เป็นขาที่ นะครับ นี่นะครับ ขา ดี ซี in นะครับ เป็น internal input นะครับ ก็คือเป็น input ขา input นะครับ ที่จะจ่ายเข้ามาที่ แอล ดี โอ regulator ก็คือตัว แปลงไฟนะครับ ตัว regulate นะครับ ก็คือตัวนี้จะทำหน้าที่ก็คือแปลงไฟนะครับ แปลงไฟลดระดับลดลดไฟลงนะครับ ให้กลายเป็น ห้า โวลต์นะครับ ห้า วี ดี ดี นะครับ ก็คือตัวนี้เราก็ดูจากรายละเอียดนะครับ อย่างที่เขาบอกนะครับ ห้า โวลต์ แอล ดี โอ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับขาตัว ที่ชื่อว่า วี ดี ดี นะครับ วี ดี ดี ก็จะมีแรงดันไฟอยู่ ห้า โวลต์นะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับ วี ดี เป็น output ห้า โวลต์ นะครับ แรงดัน อ่า วี ดี เป็น ห้า โวลต์ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตัวตัวเนี้ยนะครับ ชื่อสัญญาณตัวนี้มันก็จะเอาไปนะครับ ไปจ่ายนะครับ ไปจ่ายให้กับ วงจรนะครับ ตัวนี้ นะครับชุดนี้เพื่อเข้ามาที่เซลล์นะครับ ขาเซลล์ตัวนี้ก็คือขาที่จะทำหน้าที่ตรวจสอบนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับว่ามีแบตเข้ามาสามเซลล์หรือสี่เซลล์ อย่างเงี้ยนะครับก็คือเป็นตัวที่จะกำหนดเรื่องของแรงดันไฟที่จะทำหน้าที่ชาร์จนะครับโดยจะมีคำสั่ง สาม เอส สี่ เอส นะครับสามเซลล์สี่เซลล์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นคำสั่งมาจาก อี ซี นะครับมันก็จะสามารถจะ เปลี่ยนแปลงค่าตรงนี้ได้นะครับตามตามคำสั่งตาม วงจรที่เขาได้ออกแบบไว้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีขา นะครับขา อี เอ็น นะครับเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆอ่ะขาตัวนี้นะครับ คำสั่ง เอฟ เอส ที ซี เอส จี อ่ะเดี๋ยวมาดู เอฟ เอส ตัวนี้ก่อนนะครับ อ่าเข้ามาที่ขา อี เอ็น ใช่ไหมครับ อ่าเราก็มาดู อี เอ็น นะครับ อี เอ็น อันนี้ อี เอ็น นะครับ คำสั่งตัวนี้นะครับคำสั่ง fast charge เนี่ยมันมาจากตัว อี ซี นะครับ อ่า fast charge ตัวนี้มันมาจาก อี ซี แล้วมันเชื่อมต่อเข้ามาที่ขา อี เอ็น เพราะฉะนั้นเราก็มาดูรายละเอียดที่ขา อี เอ็น นะครับมาดูที่ขา อี เอ็น นะครับขา อี เอ็น เนี่ยนะครับเราก็บอกว่า อี เอ็น คือ Charge Enable Input นะครับ เป็นขาที่สั่งหน้าที่ก็คือสั่งงานให้มีการชาร์จเกิดขึ้น นะครับมันจะมีการเชื่อมต่อ อี เอ็น High Enable นะครับ Charge Control Function เอ่อ อี เอ็น Disable Charging Function นะครับ hot battery แล้วก็ตรวจสอบ thermistor นะครับใช้กับ thermistor detect hot battery นะครับตรวจสอบอุณหภูมิความร้อนอะไรของเขาอีกนะครับอันนี้ก็คือ ขา อี เอ็น นะครับซึ่งเวลาเราดูวงจรเนี่ยนะครับให้ดูวงจรที่เป็นวงจรภายในนะครับก็คืออย่างตัวนี้ นะครับเป็นโครงสร้างภายในเราจะเราจะเห็นชัดเจนนะครับว่าขา อี เอ็น ตัวเนี้ยนะครับมีแรงดันเข้ามาเนี่ยมันยังจะต้องเอามาเปรียบเทียบกับแรงดันตรงนี้ นะครับแรงดันตรงนี้ต้องมาเปรียบเทียบกับแรงดันตรงนี้เพื่อ output เนี่ยส่งไปที่ตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้ นะครับเพื่อ พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยจะไปขับ ขับไฟนะครับขับ ขาสัญญาณ upper gate หรือว่า lower gate ตัวนี้นะครับอันนี้มันจะไปขับ MOSFET อีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้ขับ MOSFET นะครับเฟสตัวบนแล้วก็เฟสตัวล่าง เพราะฉะนั้นนะครับไอตัว ขา อี เอ็น เนี่ยนะครับมันจะเกี่ยวข้องกับการควบคุมในเรื่องของอสัญญาณ แรงดันการชาร์จด้วยนะครับ อ่าแล้วก็มีขา อ่า V-ref นะครับ ขา V-ref นะครับ V-ref หรือว่า V reference หรือว่า volt reference นะครับ ที่เป็นขาสำคัญอีกหนึ่งตัวนะครับ เราก็มาดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ รายละเอียดเขาบอกว่า V-ref ก็คือนะครับ สองจุดสามเก้า โวลต์ reference output นะครับ มันคือขาที่ มีแรงดันไฟทางด้าน output ก็คือคือ สองจุดสามเก้า โวลต์นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ สองจุด สามเก้า โวลต์นะครับ อ่าก็คือขาสัญญาณตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็น output นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ขาตัวนี้ก็จะเอาไปเชื่อมต่อกับวงจร ภายนอกนะครับอ่าอย่างอย่างเช่นมันเชื่อมต่อมาที่จุดนี้ นะครับ คือเวลาเราไล่ขาเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เวลาที่ ไอ ซีชาร์จทำงานนะครับ ก็หลักๆเลยมันจะไม่มีอะไรมากนะครับ มันหลักการของของมันเนี่ยนะครับ ก็คือจะมีไฟเข้ามาหนึ่งตัว นะครับ ก็คือจ่ายไฟเข้ารับไฟเข้ามาไฟ จากแหล่งจ่ายนะครับ ก็คือเป็นหน้าที่เหมือนตัวเป็นเป็นแหล่งจ่ายไฟ เข้ามาเพื่อที่มันจะแปลงไฟออกไปยังขา output ต่างๆ อย่างเช่นขา วี ดี ดี เมื่อกี้ที่บอกนะครับ ก็คือชุด ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็จะมีการรับสัญญาณนะครับ เป็นขา Input นะครับ ตัวนี้เป็น Input ก็รับไฟเข้ามา รับสัญญาณ ชาร์จเข้ามานะครับ เป็น Input Enable นะครับ แล้วก็ Output อีกตัวหนึ่งก็คือ V Reference นะครับ ตัวนี้เป็นขา Output นะครับ เราก็สามารถจะมาวัดไฟ จุดต่างๆ ตามที่อธิบายไว้นะครับ อ่า